<laughs> ความสนุกสนานในการเป็นเกษตรกรที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน แห่งนี้ยังไม่หมด หลังจากดูการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาปลูกมะนาวนอกฤดูกันแล้ว โอ้โหพี่บ๊อบบี้กับคุณโจนัสเนี่ยนะครับแม่เริ่มเก่งกาจในวิชาเกษตรกร ก็บอกว่าอยากจะขอไปทำอะไรแมนๆอ้าวบอกแบบนี้ทีมงานจัดให้เลยครับ นี่เลยการตีมีดเพื่อใช้ในสวนแบบนี้แมนพอไหมพี่
ถ้าเป็นเกษตรกร เราต้องตีมีดเองเลยเหรอ
ที่เราอ่าตีเองเนี่ยเพราะว่าเพื่อความคงทนเราจะได้รู้ค่ะว่ามีดที่เราตีมาได้คุณภาพจริงๆ
ที่นี่ก็คือเป็นศิลปะไทยดั้งเดิมด้วยนะฮะ
ค่ะเป็น
ดูจากลักษณะเป็นแบบเดิมๆนะ
เป็นแบบดั้งเดิมค่ะ อันนี้ใช้การตีคือใช้แรงคนตีจริงๆเลยก่อนที่เราจะตีเป็นมีดหนึ่งเล่มเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้าง
ในแรงคน
เราจะมีแหนบ เราจะเน้นเป็นเหล็กแหนบรถยนต์เพราะว่าเราจะตีเป็นมีดเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ เหล็กตรงนี้ค่อนข้างที่จะให้ความแข็งแรง
โอ
มากกว่าตัวนี้จะเป็นเตาของเรานะคะ
้
เราจะใช้ถ่านแบบเดิมเลย แต่ว่าเราจะมีตัวบอลโวเป่าลมในการเพิ่มแรงไฟให้เรา เตาตัวนี้มีอุณหภูมิถึง หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ สามารถเผาให้เหล็กหลอมละลายได้
ยังไงก่อนโอ้
โอ้
อ่าจะมีครูเตาหนึ่งคน และคนตีสองคน และครูเตาจะถือค้อนเล็ก เพื่อในการตกแต่งลูกมีด การตีเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะตีได้ง่าย ๆนะคะ เพราะว่าการตีมีดถือว่าเป็นศาสตร์ชั้นหนึ่งมีครูนะคะ พวกนี้ก่อนก่อนตีมีดต้องไหว้ครูก่อน
อืม
การตีเนี่ยถือว่าเป็นความสามัคคี เพราะถ้าไม่สามัคคีไปกันปุ๊บเนี่ยค้อนตีกันแน่
จะชนกันนะ
ใช่เราจะต้องมีจังหวะในการตี
ดูดิดูดิแดงเลย
แดง
โอ้ คนนั้นที่จับนะก็ต้องดูด้วยนะตรงไหนด้วยใช่ป่ะ
ใช่ คือคนจับเนี่ยสำคัญเขาเรียกครูเตานะคะ ก็คือคอยบังคับว่าจะตีมีดในรูปทรงแบบไหนสั้นยาวขนาดไหน การตีมีดหนึ่งเล่มเนี่ยเราใช้เวลาในการตีมีดหนึ่งเล่มอะประมาณ สี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมง
อามาลองดู
โจนัสฝั่งนู้นผมฝั่งนี้ แรงพอเปล่า พอยัง
อืม
นี่ไง
อืมเฮ้ยพอแล้ว คือจริงๆแล้วก็คือเราเน้นตีตรงกลางใช่ไหมส่วนครูเป็นคนขยับอีกทีหนึ่ง
ใช่เรา
ให้มันเสมอใช่ไหมให้เสมอ
เออ ผมพลาดตรงนี้แหละผมไปตีมั่วซั่วไป
พอได้มีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามที่เราต้องการเราก็จะเข้าเครื่องเจีย
อืม
เจียเสร็จแล้วก็ทำการชุบแข็งนะคะ เราจะไม่ชุบทีเดียวเลย เพื่อให้ ความเย็นน้ำมันตีกลับขึ้นมา เพื่อให้เหล็กมันมันจะ แกร่งนะคะ
นั่น
อันนี้ให้เหล็กมันแข็งแรงมากขึ้น
ใช่แข็งแรงมากคือเวลาฟันเนี่ยมันจะได้ไม่ไม่หักง่ายไม่ยู่นะคะ
ถ้าโจนัสเรียกอาชีพนี้ไหวไหมหรือเราไปเลี้ยงปลาดีกว่า
เท่าที่ดูเนี่ยครับคือปลากินน่าจะโอเค เพราะว่าอะไรครับมันเป็นศิลปะ
<laughs> ความจริง พวกชาวนาต้องทำอันนี้เพื่อที่จะไปใช้ในทุ่งนาหรือไปใช้ในงานของเขาใช่ปะจะไป
ใช่ใช่
ตัดหญ้าหรือตัดอะไรแบบนี้ตัดต้นไม้
ค่ะได้
คุณผู้ชมครับงานตีมีดใช้แรงแบบนี้มันต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสุภาพบุรุษกันไปโย่ <laughs> สวยๆอย่างพี่น้องแหม่มเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นงานละเอียดอ่อนนะฮะอย่างการทำเครื่องจักสานแบบนี้ดีกว่าคุณพี่ซึ่งศูนย์แห่งนี้ก็มีการอบรมและส่งเสริมให้เป็นอาชีพเลยด้วย
ในส่วนของโครงการนะคะ นอกจากเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำเกษตรแล้วเนี่ย ก็ยังมีอาชีพเสริมสำหรับเกษตรกรที่พักแปลงค่ะ แม่บ้านก็สามารถทำเครื่องจักสานได้
อันนี้จากไหนอันเนี้ย โอ้หญ้าแฝกที่เราไปดูกันในห้องนิทรรศการเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนไหนของมัน ใบจ้ะ อันนู้นใช่ไหมคะไหนขอหน่อยขอดูหน่อยให้เราอยากได้สีก็ย้อมเอา
ตรงนี้ของเราจะเป็นสายพันธุ์สุราษฎร์ธานี เหนียวนุ่มไม่บาดมือใช้ทำเครื่องจักสานได้ดี
เวลาเราสานเราอะไรมันก็ไม่บาดมือเราในมุมนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สานต้นกกกับต้นแฝกอย่างเดียวนะคุณผู้ชมยังมีทอผ้าและอันนั้นกำลังรวรวบรวมเส้นมันกรอได้เอาไว้
ใช่ค่ะไม่บาดมือ ก่อก่อได้
มาที่ห้องนี้พี่แก้วขาห้องนี้คือ
ค่ะ เป็นห้องจัดนิทรรศการผลงานศิลปะหัตถกรรมค่ะ เพราะว่าตรงนี้ที่ทำขึ้นมาเพราะว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ ที่มีโอกาสเข้าเยี่ยมชมศูนย์ค่ะ
อืม
เราจะมีเด็กเล็กๆนะคะเขาจะได้เห็นงานฝีมือ
ค่ะ อืม
ของรุ่นปู่รุ่นย่าของเขาเนี่ยนะคะ แล้วสามารถออกมาสวยงามขนาดนี้
อืม
เมื่อเขาเห็นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเขาเกิดอยากจะอนุรักษ์ขึ้นมาเราจะได้มี
เกิดแรงบันดาลใจเขาเราจะสอนให้พี่แก้วจ๋าแล้วในนี้มีมีแบบขายด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ บางส่วนถ้าเกิดว่าแขกที่เข้าเยี่ยมชมสนใจ เราก็จำหน่ายให้
จำหน่ายให้นี่อันนี้น่ารักเชียว นะ
คุณผู้ชมครับบอกแล้วนะครับว่าในศูนย์แห่งนี้นั้นมีอาชีพที่เราสามารถมาเรียนรู้ แล้วก็นำไปใช้ได้จริงหาตังค์ได้เลยเราได้ศึกษากันที่นี่มากมายกว่า สามสิบ แขนงคุณผู้ชมถูกใจแบบไหนก็มาศึกษาอย่างคู่เลิฟและก็โจนัสได้เลยจะมาแบบมาเช้าเย็นกลับหรือว่าใครจะติดอกติดใจนี่หอบผ้าหอบผ่อนมานอนพักสักคืนที่นี่เขาก็มีห้องพักไว้บริการด้วย
พอหลบเข้ามาในร่มปุ๊บนะอากาศคนละเรื่องเลยนะคะพี่โจนัส
เราอยากพักเลยไหมโจนะ
อยากนอนเลยอ่ะ
เขาเขาให้นอนได้เหรอฮะ
นั่งพักแป๊บหนึ่งได้เนื่องจากว่าเมื่อกี้เราออกไปแดดเยอะเกินไปละและมีที่สำคัญคือมีที่พักค่ะพี่พี่โจนัสค่ะอยากพักแบบเต็นท์ก็ได้
อ๋อ ใช่
เขาเขาเพิ่งทำเสร็จนะคะอาคารของสำหรับที่พักรับรองเนี้ยค่ะหมายถึงคนนอกเข้ามาพักได้แต่ถ้าจะมาพักในวันเสาร์อาทิตย์ขอจองล่วงหน้านานๆเนื่องจากว่าตอนนี้อีกสองเดือนนะคะถึงจะว่าง
อ๋อ อืม โอ้โห ข้ามเดือนขนาดนั้นเลยนะ
ข้ามเดือนใช่ใช่ถึงบอกไงว่ามาเที่ยววันธรรมดาน่าเที่ยวกว่าทึ่งไหมทึ่งในพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไหม
รู้สึกทึ่งมากเลยนะฮะ มากๆเลยนะฮะที่จริงตัวผมเองก็ทึ่งมานานแล้วนะครับ
อืม
แล้วยิ่งรู้ยิ่งเปิดหูเปิดตามากขึ้นก็จะยิ่งทึ่งเข้าไปใหญ่เลยนะฮะเพราะว่า
ใช่
มันเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะฮะความรู้แล้วก็ที่พระองค์ท่านทรงเอาใจใส่กับสิ่งที่ใกล้ตัวประชาชนอย่างแท้จริงนะฮะ
อือฮึ อืมแล้วภาษาไทยล่ะไปเรียนจากไหน
<laughs> ค่อยๆฝึกไปนะฮะแต่ก็ยังมีผิดเยอะอยู่
คิดว่าโจนัสคำยากสุดของโจนัสมันทำอะไร
แรกๆนะฮะสิ่งที่ฝรั่งเขาพูดแล้วยากมากดูเป็นคำง่ายมากเลยนะฮะคือเงาะ กับเงิน
ใจตรงกันเลย
เป็นใช่ไหม
ใจตรงกันเลยเงาะมันแบบโอ้โหกว่าจะแยกเงาะ
มันย่อมมันย่อม กว่าจะพูดได้ฮะ
เมื่อก่อนผมไม่พูดเลยนะผมพูดแรมบูแทนเลย
ใช่มีสัมผัสแล้ว
พูดพูดภาษาอีสานได้ด้วยแบบ
ว่าวได้น้อยเดียว
ทำไมถึงได้อะไปอยู่ที่นู่น
ก็เคยอยู่ภาคอีสานตอนแรกๆนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็คือร้องเพลงลูกทุ่งก็จะต้องมีลูกทุ่งอีสานด้วย
เขาบอกเป็นแรปเลยนะพวกเราเนี่ยเป็นแรปเลย
ก็ฝึกไปด้วย มีเหมือนกันฮะ
อ่ะแรปแรปอีสานแรปอีสานแรป
ได้ได้ได้
และอีสานแล้วนี่มันไม่ใช่มันหมอลำมาสิ
อีสาน อ๋อหมอลำนั่นแหละหมอลำนั่นแหละว่ามา
หมอล
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันนั่งซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขายืมร่างกายสาวจันเชยชมหมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลมสาวจันคำควรเขาชมเขาเบื่อเขาชมเฮ้ยเขาเบื่อเขาชมมีหนีไปไม่
นี่พี่บ๊อบบี้ ไม่ช่วยเลย
ำโอ้โหผมยังอึ้งเลยแบบ
ละ เนี่ย
ฝรั่งร้องเพลงไทย
อีสาน
อีสานหมอลำอีกโอ้โห
หมอลำ
กับทับไปทับทับ ทับอีก
เอออันนี้ได้เอาอันนี้
โจนัสทำไม เรียกอาชีพร้องเพลงไทยเพราะว่ามันมีอาชีพหลายอย่างที่มัน
ตั้งเยอะ
ผมลองปลูกมะนาวแล้วมันไม่ค่อยรวยฮะเมื่อไร
ไม่ work
ก็
ผมคิดว่าอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ค่ะ
เราเลือกสิ่งที่เรารักก่อนนะสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เรารักมันเป็นสิ่งที่พาเราไปเองนะฮะคือเราจะเก่งขึ้นนะ
อืม อืม อืม
ถามว่าเป็นนักร้องนี่ดีเสมอไปไหมก็อย่าไปคิดว่ามันมันจะดีตลอดนะฮะมันต้องเกิดจากใจรักนะฮะเพราะว่าอาชีพร้องเพลงก็มีขึ้นมีลง
อ่า
อืม
เหมือนทุกอาชีพแหละ
อืมก็ถือว่าพี่โจนัสมาถูกทางเพราะว่าเขา
ครับ
ครับ
รักแล้วก็เพลงในบัญญัติสิบสองประการที่มีสิบสองศิลปิน
อืม ใช่ครับ
ในสิบสองคนนั้นเนี่ยพี่โจนัสเป็นหนึ่งในนั้นด้วย
หนึ่งในสิบสองก็คือเขาเรียกค่านิยมสิบสองประการใช่ไหมครับก็คือ
รู้สึกยังไง ใช่ใช่
ประการที่สิบก็คือเรื่องราวของในหลวงนี่แหละครับก็คือชีวิตแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ซึ่งผมได้เป็นตัวแทนในการร้องเพลงนี้นะครับ ก็จะร้องแบบนี้ชีวิตพอเพียงอยู่ด้วยความเพียงพอเศรษฐกิจพอเพียงบนชีวิตเพียงพอทำมาหากินตามแนวทางของพ่อเมื่อใจรู้จักพอก็ค้นพบความสุขใจ ชีวิตพอเพียงอยู่ด้วยความเพียงพอเศรษฐกิจพอเพียงบนชีวิตเพียงพอทำมาหากินตามแนวทางของพ่อเมื่อใจรู้จักพอก็ค้นพบความสุขใจ ไก่
คู่เลิฟตะลอน
ปะ
พวกชาวนาต้องทำอันนี้เพื่อที่จะไปใช้ในทุ่งนาหรือไปใช้ในงานของเขาใช่ไหมจะไป
ใช่ใช่
ตัดหญ้าหรือตัดอะไรแบบนี้ตัดต้นไม้
ค่ะได้
คุณผู้ชมครับ งานตีมีดใช้แรงแบบนี้มันต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสุภาพบุรุษกันไป โย่ <laughs> สวยๆอย่างพี่น้องแหม่มเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นงานละเอียดอ่อนนะฮะอย่างการทำเครื่องจักสานแบบนี้ดีกว่าคุณพี่ ซึ่งศูนย์แห่งนี้ก็มีการอบรมและส่งเสริมให้เป็นอาชีพเลยด้วย
ในส่วนของโครงการนะคะ นอกจากเราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำเกษตรแล้วเนี่ย ก็ยังมีอาชีพเสริมสำหรับเกษตรกรที่พักแปลงค่ะ แม่บ้านก็สามารถทำเครื่องจักสานได้
อันนี้จากไหนอันเนี้ย โอ้หญ้าแฝกที่เราไปดูกันในห้องนิทรรศการเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนไหนของมัน ใบจ้ะ อันนู้นใช่ไหมคะไหนขอหน่อยขอดูหน่อยให้เราอยากได้สีก็ย้อมเอา
ตรงนี้ของเราจะเป็นสายพันธุ์สุราษฎร์ธานี เหนียวนุ่มไม่บาดมือใช้ทำเครื่องจักสานได้ดี
เวลาเราสานเราอะไรมันก็ไม่บาดมือเราในมุมนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สานต้นกกกับต้นแฝกอย่างเดียวนะคุณผู้ชมยังมีทอผ้าและอันนั้นกำลังรวบรวบรวมเส้นมันกรอได้เอาไว้
ใช่ค่ะไม่บาดมือ ก่อก่อได้
มาที่ห้องนี้พี่แก้วขาห้องนี้คือ
ค่ะ เป็นห้องจัดนิทรรศการผลงาน
ก่อน
โอ
การตีเนี่ย้ถือว่าเป็นความสามัคคีเพราะถ้าไม่สามัคคีไปกันปุ๊บเนี่ยค้อนตีกันแน่
จะชนกันนะ
ใช่เราจะต้องมีจังหวะในการตี
ดูดิดูดิแดงเลย
แดง
โอ้ คนนั้นที่
ก็คือ
จับนะก็ต้องดูด้วยนะตรงไหนด้วยใช่ป่ะ
ใช่ คือคนจับเนี่ยสำคัญเขาเรียกครูเตานะคะก็คือคอยบังคับว่าจะตีมีดในรูปทรงแบบไหนสั้นยาวขนาดไหนการตีมีดหนึ่งเล่มเนี่ยเราใช้เวลาในการตีมีดหนึ่งเล่มอะประมาณสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมง
อามาลองดู
โจนัสฝั่งนู้นผมฝั่งนี้ แรงพอเปล่า พอยัง
อืม
นี่ไง
อืมเฮ้ยพอแล้ว คือจริงๆแล้วก็คือเราเน้นตีตรงกลางใช่ไหมส่วนครูเป็นคนขยับอีกทีหนึ่ง
ใช่เรา
ให้มันเสมอใช่ไหมให้เสมอ
เออ ผมพลาดตรงนี้แหละผมไปตีมั่วซั่วไป
พอได้มีดเสร็จเรียบร้อยแล้วตามที่เราต้องการเราก็จะเข้าเครื่องเจีย
อืม
เจียเสร็จแล้วก็ทำการชุบแข็งนะคะเราจะไม่ชุบทีเดียวเลยเพื่อให้ ความเย็นน้ำมันตีกลับขึ้นมาเพื่อให้เหล็กมันมันจะ แกร่งนะคะ
นั่น
อันนี้ให้เหล็กมันแข็งแรงมากขึ้น
ใช่แข็งแรงมากคือเวลาฟันเนี่ยมันจะได้ไม่ไม่หักง่ายไม่ยู่นะคะ
ถ้าโจนัสเรียกอาชีพนี้ไหวไหมหรือเราไปเลี้ยงปลาดีกว่า
เท่าที่ดูเนี่ยครับคือปลากินน่าจะโอเค
<laughs> ความจริง
ว่าอะไรครับมันเป็นศิลป
ศิลปะหัตถก รรมค่ะ เพราะว่าตรงนี้ที่ทำขึ้นมาเพราะว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็ก ๆ ที่มีโอกาสเข้าเยี่ยมชมศูนย์ค่ะ
อืม
เราจะมีเด็กเล็ก
ค่ะ
ๆนะคะเขาจะได้เห็นงานฝีมือ
อืม
ของรุ่นปู่รุ่นย่าของเขาเนี่ยนะคะ แล้วสามารถออกมาสวยงามขนาดนี้
อืม
เมื่อเขาเห็นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเขาเกิดอยากจะอนุรักษ์ขึ้นมาเราจะได้มี
เกิดแรงบันดาลใจเขาเราจะสอนให้พี่แก้วจ๋าแล้วในนี้มีมีแบบขายด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่ ค่ะบางส่วนถ้าเกิดว่าแขกที่เข้าเยี่ยมชมสนใจ เราก็จำหน่ายให้ค่ะ
จำหน่ายให้นี่อันนี้น่ารักเชียว นะ
คุณผู้ชมครับบอกแล้วนะครับว่าในศูนย์แห่งนี้นั้นมีอาชีพที่เราสามารถมาเรียนรู้ แล้วก็นำไปใช้ได้จริงหาตังค์ได้เลยเราได้ศึกษากันที่นี่มากมายกว่า สามสิบ แขนงคุณผู้ชมถูกใจแบบไหนก็มาศึกษาอย่างคู่เลิฟและก็โจนัสได้เลยจะมาแบบมาเช้าเย็นกลับหรือว่าใครจะติดอกติดใจนี่หอบผ้าหอบผ่อนมานอนพักสักคืนที่นี่เขาก็มีห้องพักไว้บริการด้วย
พอหลบเข้ามาในร่มปุ๊บนะอากาศคนละเรื่องเลยนะคะพี่โจนัส
เอออยากพักเลยไหมโจนะ
อยากนอนเลยอ่ะ
เขาเขาให้นอนได้เหรอฮะ
นั่งพักแป๊บหนึ่งได้เนื่องจากว่าเมื่อกี้เราออกไปแดดเยอะเกินไปละและมีที่สำคัญคือมีที่พักค่ะพี่พี่โจนัสค่ะอยากพักแบบเต็นท์ก็ได้
อ๋อ ใช่
<laughs> ความสนุกสนานในการเป็นเกษตรกรที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนแห่งนี้ยังไม่หมดหลังจากดูการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาปลูกมะนาวนอกฤดูกันแล้วโอ้โหพี่บ๊อบบี้กับคุณโจนัสเนี่ยนะครับแม่เริ่มเก่งกาจในวิชาเกษตรกรก็บอกว่าอยากจะขอไปทำอะไรแมนๆอ้าวบอกแบบนี้ทีมงานจัดให้เลยครับนี่เลยการตีมีดเพื่อใช้ในสวนแบบนี้แมนพอไหมพี่
ถ้าเป็นเกษตรกร เราต้องตีมีดเองเลยเหรอ
ที่เราอ่าตีเองเนี่ยเพราะว่าเพื่อความคงทนเราจะได้รู้ค่ะว่ามีดที่เราตีมาได้คุณภาพจริงๆ
ที่นี่ก็คือเป็นศิลปะไทยดั้งเดิมด้วยนะฮะ
ค่ะเป็น
ดูจากลักษณะเป็นแบบเดิมๆนะ
เป็นแบบดั้งเดิมค่ะอันนี้ใช้การตีคือใช้แรงคนตีจริงๆเลยก่อนที่เราจะตีเป็นมีดหนึ่งเล่มเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างเราจะมีแหนบเราจะเน้นเป็นเหล็กแหนบรถยนต์เพราะว่าเราจะตีเป็นมีดเกี่ยวกับการเกษตรนะคะเหล็กตรงนี้ค่อนข้างที่จะให้ความแข็งแรงมากกว่าตัวนี้จะเป็นเตาของเรานะคะเราจะใช้ถ่านแบบเดิมเลยแต่ว่าเราจะมีตัวบาโวเป่าลมในการเพิ่มแรงไฟให้เราเตาตัวนี้มีอุณหภูมิถึง
ในแรงคน อ๋อ
หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียสนะคะสามารถเผาให้เหล็กหลอมละลายได้
ยังไงก่อนโอ้
โอ้
อ่าจะมีครูเตาหนึ่งคนและคนตีสองคนและครูเตาจะถือค้อนเล็กเพื่อในการตกแต่งลูกมีดการตีเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะตีได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าการตีมีดถือว่าเป็นศาสตร์ชั้นหนึ่งมีครูนะคะพวกนี้ก่อนก่อนตีมีดต้องไหว้ครู
ใช่ เขาเขาเพิ่งทำเสร็จนะคะ อาคารของสำหรับที่พักรับรองเนี้ยค่ะ หมายถึงคนนอกเข้ามาพักได้
อ๋อ
แต่ถ้าจะมาพักในวันเสาร์อาทิตย์ขอจองล่วงหน้านานๆ
อืม
เนื่องจากว่าตอนนี้อีกสองเดือนนะคะถึงจะว่าง
โอ้โห ข้ามเดือนขนาดนั้นเลยนะ
ข้ามเดือนใช่ใช่ถึงบอกไงว่ามาเที่ยววันธรรมดาน่าเที่ยวกว่า ทึ่งไหมทึ่งในพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไหม
รู้สึกทึ่งมากเลยนะฮะ มากๆเลยนะฮะที่จริงตัวผมเองก็ทึ่งมานานแล้วนะครับ
อืม
แล้วยิ่งรู้ยิ่งเปิดหูเปิดตามากขึ้นก็จะยิ่งทึ่งเข้าไปใหญ่เลยนะฮะเพราะว่า
ใช่
มันเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะฮะความรู้แล้วก็ที่พระองค์ท่านทรงเอาใจใส่กับสิ่งที่ใกล้ตัวประชาชนอย่างแท้จริงนะฮะ
อือฮึ อืมแล้วภาษาไทยล่ะไปเรียนจากไหน
<laughs> ค่อยๆฝึกไปนะฮะแต่ก็ยังมีผิดเยอะอยู่
คิดว่าโจนัสคำยากสุดของโจนัสมันทำอะไร
แรกๆนะฮะสิ่งที่ฝรั่งเขาพูดแล้วยากมากดูเป็นคำง่ายมากเลยนะฮะคือเงาะ กับเงิน
ใจตรงกันเลย
เป็นใช่ไหม
ใจตรงกันเลยเงาะมันแบบโอ้โหกว่าจะแยกเงาะ
มันย่อมมันย่อม เงาะ
เออ
กว่าจะพูดได้ฮะ
เมื่อก่อนผมไม่พูดเลยนะผมพูดแรมบูแทนเลย
ใช่มีสัมผัสแล้ว
พูดพูดภาษาอีสานได้ด้วยแบบ
ว่าวได้น้อยเดียว
ทำไมถึงได้อะไปอยู่ที่นู่น
ก็เคยอยู่ภาคอีสานตอนแรกๆนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็คือร้องเพลงลูกทุ่งก็จะต้องมีลูกทุ่งอีสานด้วย
อ่า เขาบอกเป็นแรปเลยนะพวกเราเนี่ยเป็นแรปเลย
ก็ฝึกไปด้วย มีเหมือนกันฮะ
อะแรป